วันนี้จะพาทุกคนไปช้อปกันที่งาน Zapp on Sale จะบอกว่าตั้งแต่ฉันอ้วนมาฉันก็หาเสื้อผ้าใส่ยากมาก
แต่ตรง
ตรงนั้นอ่ะไม่ใช่ประเด็นค่ะ ที่อยากมาเพราะว่าในงานเนี้ยเขามีของลดเยอะมากแล้วที่สำคัญคือสาวๆเนี่ยเขาจะมาช็อปที่นี่กันเยอะก็จะอาศัยดูการแต่งตัวของสาวๆที่งานนี้เลยค่ะ
เรา
เพราะว่าเราเนี่ยแต่งตัวไม่ค่อยเป็นร้านแรกก็คุยเลยค่ะ
เจอ
จะบอกในกองเนี้ยราคาดีมากแล้วเป็นเสื้อผ้าที่สาวอวบใส่ได้แล้วคือน่ารักมากต่อกันที่ร้านถัดไปเห็นร้านเนี้ยคนมุงเยอะค่ะ
ไป
ขอแวะซะหน่อยสรุปก็คือเป็นร้านรองเท้านะคะน่ารักดีกันที่ร้านนี้เลยค่ะซูเปอร์มัมว่าจะมาซื้อแปรงร้านเขาค่ะ
ต่อ
เพราะว่าขนนุ่มมากมาที่งานก็
ก่อน
search ดูแล้วนะคะ ว่าเสื้อผ้าร้านไหนสาวอวบใส่ได้ร้านนี้สาวอวบใส่ได้ค่ะน่ารักทุกตัวเลยมาต่อกันที่ร้านนี้เลยค่ะ
มา
ตั้งใจจะมาดูเครื่องสำอางที่ร้านเขานะคะ แต่ว่าตัวที่อยากได้ไม่มี
วัน
ที่มาก็คือวันสุดท้ายแล้วทุกคนดูจำนวนคนสิคะมันเยอะมากบางบูธเราก็ไม่ได้แวะนะคะแต่บูธนี้ไม่แวะไม่ได้เพราะเป็นบูธที่ตั้งใจมาเลยก็คือแฟดทูวันวันทูค่ะเนี้ยเขาบอกว่ามีไซส์ของสาวอวบค่ะ
แต่ แบน
แต่เรามาวันสุดท้ายเสื้อสาวอวบก็คือเหลือไม่กี่ตัวแล้วค่ะแล้วคือโชคเข้าข้างตัวที่อยากได้คือมีไซส์เราพอดีแล้วเหลือตัวสุดท้ายเลยค่ะเพื่อนคนไหนที่เป็นสาวอวบเหมือนกันเนี่ยแนะนำร้านเสื้อผ้ามาได้นะคะส่วนร้านนี้ก็คือคนมุงเยอะมากเป็นร้านกระเป๋าค่ะราคาดีมากให้ดูว่าคนเยอะแค่ไหนค่ะ
แล้ว เพื่อน ส่วน ให้
เดินแทบจะไม่ได้เลย เดินได้แค่สามชั่วโมงก็ไม่ไหวแล้วค่ะ หายใจไม่ออก